สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพามาชมเหรียญ top class เลยนะครับ อีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญที่ ปัจจุบันนี่เรียกว่าอย่าว่าแต่หายากเลยครับ แทบจะไม่ได้เห็นเลยครับ เพราะว่าเป็นเหรียญทองคำ ปัดเงาแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเหรียญบล็อกนอกครับ นั่นคือเหรียญพระพุทธเจ้าหลวงนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับ เหรียญนี้เนี่ยออกที่วัดระฆังนะครับ เนื่องด้วยในตอนนั้นเนี่ย ที่วัดระฆังเนี่ย พระอุโบสถเนี่ยมีการทรุดโทรมเมื่อปี 38 นะครับ ก็เลยได้ดำริจัดสร้างเหรียญแล้วก็ปลุกเสกขึ้นที่วัดระฆังเพื่อนำปัจจัยไปบูรณะพระอุโบสถก็คือโบสถ์นะครับไปซ่อมแซมโบสถ์นะครับ เหรียญนี้เนี่ย เป็นที่ว่าบล็อกนอกเนี่ยก็เพราะว่าผลิตจากโรงกษาปณ์ประเทศฮังการีนะครับโรงกษาปณ์เนี่ย มักจะได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่1ของพวกเหรียญกษาปณ์สม่ำเสมอมากๆงานจึงเนียบนะครับเป็นเหรียญทองคำปัดเงา แล้วก็มาดูรายละเอียดกันนะครับว่า เราได้ใส่อะไรไปบ้างเห็นไหมครับซุ้มเรือนแก้วประดับเพชร เบลเยียมเลยนะครับ topคุณภาพแล้วก็สีแดงนี่เป็นทับทิมพม่านะครับทับทิมพม่าเนี่ยเราใช้ 40 เม็ดเป็นเจลาไนเลยนะครับ 2.5 กะรัตส่วนเพชรที่ใช้เนี่ย 67 เม็ด 2.5 กะรัตเหมือนกันนะครับเพชร 2 กะรัตครึ่ง ทับทิมก็ 2 กะรัตครึ่งเลยนะครับโอ้โหนี่คือ สุดๆเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะครับว่า เป็นรูปอะไรนะครับ เนี่ยครับด้านหลังก็จะเป็นรูปพระอุโบสถวัดระฆังนะครับแล้วก็เขียนว่าพ.ศ. 2538 แล้วก็ด้านข้างของวัดระฆังโฆสิตารามนะครับแล้วก็จะมีโค้ดของเขานะครับ กำกับเอาไว้นะครับ งดงามมากๆเหรียญนี้นี่อย่าว่าจะ <laughs> ได้เห็นนี่ยังยากมากเลยครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าแล้วก็คนผู้ที่ได้รับ เก็บไว้ก็มักจะไม่ค่อยได้ปล่อยออกมา ให้เห็นในทั่วๆไปนะครับ มาครับกับเหรียญ เสด็จพ่อร.5นะครับบล็อก โรงกษาปณ์ที่ฮังการีนะครับ เหรียญนี้ สุดๆนะครับแล้วก็ดีไซน์ช่างนี่เป็นช่างโบราณแล้วนะครับช่างปัจจุบันเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ใช่ช่างแบบ ชั้นครูนี่ก็จะทำไม่ค่อยได้แล้วนะครับตัวเรือนที่เป็นลักษณะนี้เพราะว่า งานละเอียดค่อนข้างประณีตจะเป็นหางนกยูงเห็นไหมครับถ้ามองเราจะเป็นรูปนกยูงลำแพนเนี่ยครับจะเป็นตานกยูงลำแพนขึ้นไปครับ งดงามมากๆฝากงานชิ้นนี้เอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับ ทรงคุณค่างานที่ทรงคุณค่ามากๆ The Masterpiece ของเราชิ้นหนึ่งทีเดียวครับ ขอบพระคุณที่ ให้ความอุปการะพวกเราเสมอมานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ